สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Action Figure Mecha Godzilla งานจีนที่ก๊อปค่ายเอมอเตอร์อาร์หรือ Bandai Tamashii ที่เรารู้จักกันนะ วันนี้ผมจะมาให้ดูแบบ detail แล้วก็ เอฟเฟกต์เสริมนะ แล้วก็ ของต่างๆ แล้วก็ความสูงมันด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะให้ดูความสูงกันเลย ความสูงมันนะ ก็อยู่ที่ประมาณ ก็ เกือบ 20 เซนนะ ประมาณ 19 เซน อาจจะ 19.5 นะ ผมไม่เลยวัด ก็ใกล้เคียงของเนก้าของ 1933 อยู่นะ ผมมีเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดู แต่ผมขอไม่อยากหยิบออกมานะขี้เกียจหยิบ อาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะ นี่ ตรงนี้นะ นี่ ถ้ายืนก็แบบ แต่ผมขอรีวิวตัวเมกะก่อนนะ นี่ผมเสียบให้ดู ก็วันนี้ผมจะให้ดูแบบตัวเมกะก่อนนะฮะ นี่ มีทั้งกล่องตัวเนี้ย ตัวถ้าเกิดของแท้ตัวรูปจะใหญ่กว่านี้ แล้วราคาของแท้คือแพงมาก แบบ 9,900 คือจะหมื่นแล้วอะทุกคน อันนี้ขอจริงจังหน่อยเปิดโหมดจริงจังหน่อย คือแบบของถ้าเกิดของจีนเนี้ย คือจะราคาจะ900ใช่ปะ ใช่ งานจีนถูกกว่า ก็ดีนะ ซื้องานจีนบางตัวก็800ใน Shopee Lazada ถ้าเป็นงานจีนนะแต่งานจีนที่สุดแล้วไอ้คือเอฟเฟกต์เสริมมันไม่สามารถต่อได้นะ ถ้าต่อกับงานแท้ผมรู้สึกว่ามันจะเข้ากันนะแบบอาจจะเข้ากันก็ได้ งานจีนแบบ จริงๆ คือผมชอบการทำหาง นะ นั่นแหละ ลองเทียบกับตัวคองดูนะ เดี๋ยว จริงๆอ่ะงานจีนพวกแบบที่ก๊อปเอเทมันมีหลายตัวนะ ผมจะเริ่มฟังตัวแรกคือกระซ่าสองเก้าแต่ตอนนั้นผมไม่ได้รีวิวไงมัวแต่เล่นมาแล้วก็เลยไปทาสีม่วงๆจนให้มันเปิดไง มีอยู่นะ แต่ผมไม่รีวิว ให้รีวิวตัวนี้ก่อน ตัวเนี้ย detail สวยนะ ใช้ได้ ก็ตัวนี้สั่งมาเดือนพาได้เดือนมีนาประมาณ3 สัปดาห์ได้ ถือว่านานอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาถ่ายรวมกันไอ้3ตัวเลยนะ สวัสดีครับ